เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง PANG_TV นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเท็นเง็นนะครับ หรืออูซุยนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิว 1 ดาวนะครับ EVO แล้วนะครับ เป็นเท็นเง็น buff ระยะ 30% นะครับ 1 ดาวครับ damage ผมได้ damage Z นะครับ damage อยู่ที่ 1,500 นะครับ ระยะไอการโจมตีผมได้ S ระยะผมได้ A นะครับ ไปดูรีวิวในอินได้เลยครับ ไปครับ ไปดูกันได้เลย ผมต้องอัพเงินให้ตันก่อนแล้วกัน ไปดูตอนที่ผมอัพเงินตันแล้วพร้อมตัวละครรีวิวพร้อมกันได้เลยครับ ไปรับชมกันเลย ไป ครับตอนนี้ผมก็อัพตัวเงินเป็นตันที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเงินก็พอวางกันแล้วนะ แล้วผมจะรีวิวพร้อม buff นะครับ buff กับไม่ buff ก่อนนะตอนนี้ ขั้นแรกนะครับวางก่อนนะ ใช้วางเงินอยู่ที่ 1,500 นะครับ อูซุยนะครับ ไปดูกันเลย ขั้นแรกนะครับ โดด คิวแรกนะเขาจะโดดไปฟันนะครับ ทุ่มฟัน มาครับ ขั้นแรกอัพอยู่ที่ใช้เงิน 2,550 นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ขั้นที่2 เอฟเฟกต์จะเปลี่ยนนะครับ ไปครับฉากใช้เงิน 3,400 นะ ไปดูกันเลย ขว้างดาบไปนะครับ นี่นะ เขาจะขว้างดาบไปฟันนะครับ ต่อดาบปุ๊บแล้วขว้างดาบไปหมุนฟันกลับมานะครับ คล้ายๆกงจักรนะ แต่ไปขั้นที่3ครับ ใช้เงิน 5,300 นะ ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปขั้นที่4จะใช้เงิน 6,300 นะครับ มีเหมือนกันนะ แค่ระยะไกลขึ้น ขั้นที่5จะใช้เงิน 7,900 นะครับ เอฟเฟกต์จะเปลี่ยนนะ เป็นแนวตรงนะครับ เขาจะวิ่งควงมีดหมุนไปฟันศัตรูนะครับ ชงชิงชงชิง หลายฮิตอยู่นะคนดู วิ่งวิ่งวิ่งฟันฟันฟันแล้วก็กลับมาครับ จะไปขั้นที่6นะครับ ใช้เงิน 8,400 นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ขั้นที่7ก็ใช้เงิน 9,000 นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่นะครับ ขั้นนี้จะ damage ใช้ ไม่ใช่ใช้ damage ดิ จะใช้เงิน 11,200 นะครับ คนดู ขออภัยด้วยเมื่อกี้ผมพูดผิด ไปครับ จะเป็นตี AOE นะครับ ตีทั้งวง เหมือนในฉากที่สู้กับ ตอนสู้กับอาคาสะเลยครับ ฉากที่สู้กับอาคาสะนะครับ ที่ใช้ท่านี้ ฟันหลายฮิตนะครับ AOE ก็จะฟันชงเชงชงเชงชงเชงควงดาบฟันนะครับ นะครับ ขั้นที่ 9 ใช้เงิน 12,300 นะครับ ขั้นที่ 10 จะใช้เงิน 13,400 ครับ ขั้นที่ 11 จะใช้เงิน 14,500 นะ damage ก็จะตัน 15,210 นะครับ ยังไม่รวม buff นะครับ นี่ครับ passive skill เขานะครับ เขาจะมีอยู่2 passive ของ skill นะ ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างละสั้นๆนะครับ ไม่ค่อยละเอียดมาก ก็คือ passive เนี่ยจะเป็นเพิ่ม damage บวก 10% ครับ ต่อการ run ก็คือเขาจะตีเร็วขึ้นครับ ทุกๆ 3% จะตันอยู่ที่ ไม่ใช่ดิ จะบวก damage ขึ้น 10% ครับ เพิ่มโอกาสในการหลบหลีก 3% ครับ สูงสุดคือ 60% นะครับ passive แรกนะ passive ที่ 2 จะเป็นการบวก damage 10% กับการโจมตีต่อเนื่องแต่ละครั้งของเขานะครับ เรียกที่โดนศัตรูจะสูงสุด ตีศัตรูเดิมๆครับ ตัวซ้ำๆตัวเดียวกัน จะสูงสุดที่ 30% นะครับ คือลด speed 2% นะครับ เขาจะตีเร็วขึ้นครับ ตันอยู่ที่ 30% นะครับ ของการโจมตีแต่ละครั้ง คือลดได้ถึงสูงสุด 30% นะคนดู ถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากนะครับสำหรับผม อูซุย ถ้าอธิบายผิดพลาดยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ มาครับ มาดู buff กัน ต้องรอเด้ง wave ต่อไปก่อนนะ ว่า damage มันเพิ่มเลย รอดูเด้ง wave ต่อไปก่อนนะครับคนดู โคตรเท่เลยครับ ฟันชงเชงชงเชง นี่ฟัน นี่ครับ บวกระยะเพิ่มอีก 10% ด้วยนะ ผมลืมบอก จะบวกระยะเพิ่มอีก 10% เป็น 60 แล้วนะผม นี่ครับประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคนดู ขอบคุณที่รับชมนะครับ